ความเบื้องต้น ในหนังสือวิญญาณฉบับนี้ หมายถึงฉบับที่สองและสามประจำเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งเป็นฉบับครบรอบปีเราได้ก้าวหน้ามาอีกขั้นหนึ่งด้วยการเสนอเรื่องใหม่คือแว่วเสียงสวรรค์ ชื่อนี้ฟังดูคล้ายกับจะมีความหมายในทางโรแมนติกคือในทำนองรักๆใคร่ๆแต่ความเป็นจริงแล้วชื่อนี้หาได้มีความหมายไปในทำนองนั้นไม่ แว่วเสียงสวรรค์ในที่นี้ข้าพเจ้าหมายถึงการได้ยินเสียงจากโอปปาติกะผู้ที่อยู่ในสวรรค์ เป็นการได้ยินจริงๆโดยวิธีติดต่อทางสมาธิ ข้าพเจ้าได้เคยกล่าวไว้แล้วในฉบับก่อนว่า ข้าพเจ้าจะทำการบันทึกเรื่องเหล่านี้ไว้ในเทปในระหว่างที่มีการติดต่อและทำต่อหน้าบุคคลหลายคนเพื่อบันทึกหลักฐานเอาไว้สำหรับให้คนภายหลังได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องโอปปาติกะโดยเฉพาะไม่เกี่ยวกับการเมืองและเรื่องอื่นๆในทำนองนี้ ข้าพเจ้าทำการบันทึกเรื่องเหล่านี้ก็เพื่อประโยชน์ในทางวิชาการเท่านั้นและจะยังไม่เปิดเผยให้บุคคลทั่วๆไปเข้ามาดู เพราะสถานที่ภายในบ้านของข้าพเจ้าคับแคบไม่พอที่จะต้อนรับ และอีกประการหนึ่งก็ได้ตั้งใจไว้แล้วว่า จะจัดให้มีนิทรรศการทางจิตเพื่อพิสูจน์ถึงเรื่องนี้ที่ห้องฝึกสมาธิของแผนกทำวิจัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยผู้สนใจก็อาจเข้าไปชมในสถานที่ดังกล่าวนี้ได้ อันหนึ่งข้อความที่กล่าวไว้ในเรื่องนี้ขอให้ท่านถือเป็นเพียงแนวของการศึกษาค้นคว้าเพื่อหาความจริงในเรื่องนี้ต่อไป แต่อย่างไรก็ดีต้นฉบับซึ่งข้าพเจ้าหมายถึงข้อความที่บันทึกไว้ในเทปนั้นจะไม่มีการลบ จะเก็บไว้เป็นสมบัติของผู้ที่ต้องการจะศึกษาค้นคว้าในเรื่องนี้ แต่ก็ขอได้โปรดเข้าใจไว้ด้วยว่า สำหรับในระยะปีแรกนี้ข้าพเจ้าจะยังไม่เปิดเผยรายละเอียดจากเทปนี้ให้คนภายนอกฟังเพราะข้าพเจ้าเกรงว่าจะมีคนมาหาข้าพเจ้ามากจนกระทั่งข้าพเจ้าไม่มีเวลาที่จะทำงานที่มีประโยชน์จริงๆส่วนข้อความที่ถ่ายทอดนำมาลงในหนังสือวิญญาณนี้ ข้าพเจ้าได้เก็บใจความมาเขียนไม่ใช่ลอกข้อความมาทั้งหมด วิธีติดต่อเราทำกันในแบบง่ายๆไม่มีพิธีรีตองใดๆทั้งสิ้น ก่อนจะถึงวันและเวลาที่จะทำการบันทึก ข้าพเจ้าจะนัดกับโอปปาติกะที่จะตอบปัญหาเสียก่อน พร้อมทั้งบอกปัญหาที่จะให้ท่านตอบว่ามีอะไรบ้าง ส่วนจะเป็นวันและเวลาไหนโอปปาติกะท่านที่จะตอบปัญหาจะเป็นผู้นัดมาเมื่อถึงเวลาที่นัดข้าพเจ้าก็เตรียมเครื่องบันทึกเสียงไว้ ส่วนบุคคลที่จะเป็นพยานรู้เห็นโดยมากข้าพเจ้าไม่ได้นัดให้รู้ตัวล่วงหน้าสุดแล้วแต่ใครจะมาในวันและเวลานั้นทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าไม่มีความปรารถนาที่จะให้ไปชักชวนใครต่อใครมา ข้าพเจ้าต้องการที่จะศึกษาเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวในวงแคบๆเพื่อให้ได้มาซึ่งเรื่องราวที่เป็นจริงอย่างถูกต้องและถี่ถ้วนเสียก่อน และเรื่องอันใดที่เห็นว่าพอจะนำมาเล่าสู่กันฟังได้โดยไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่ใคร ข้าพเจ้าก็จะนำมาเขียน เพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้อ่านทั้งหลายโปรดอย่าได้ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญแต่ประการใด ขอให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสามัญอย่างหนึ่งและเป็นเพียงงานเริ่มต้นเท่านั้น อันหนึ่งถ้าหากมีปัญหาที่จะให้ท่านตอบก็อาจจะส่งมาได้แต่ก็ขอได้โปรดจำไว้ว่าข้าพเจ้าจะไม่นำเสนอท่านถ้าหากเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องที่จะทำให้คนอื่นได้รับความเสียหายรวมทั้งเรื่องการเมืองและเรื่องอาชญากรรมต่างๆ ปัญหาเหล่านี้ข้าพเจ้าไม่ขอเกี่ยวข้องด้วยข้าพเจ้าจะเกี่ยวข้องก็เฉพาะแต่ปัญหาที่อยู่ในวงของศาสนาและปัญหาที่จะทำให้คนเรามีศีลธรรมดีขึ้นเท่านั้น อันหนึ่งข้าพเจ้าขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่งว่าโอปปาติกะที่จะเป็นผู้ตอบปัญหาเนี่ย ท่านไม่ใช่สัพพัญญูไม่ใช่ว่าท่านจะรู้อะไรทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการตั้งปัญหาถามเราจะต้องรู้เสียก่อนว่าผู้ที่จะตอบเรานั้นเมื่อสมัยที่ท่านยังอยู่ในโลกมนุษย์ท่านมีความรู้ความสามารถเพียงไหน และไปอยู่ในโลกของโอปปาติกะนานแล้วเท่าไหร่มีความถนัดในทางไหนบ้าง คนโดยมากมักจะเข้าใจว่าผู้ที่อยู่ในโลกของโอปปาติกะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นและสามารถที่จะรอบรู้อะไรได้สารพัดรู้โดยไม่ผิด ความเข้าใจของคนทั้งหลายแบบนี้ผิดมากเพราะฉะนั้นขอให้เขาทั้งหลายอย่าได้ตั้งความหวังไว้เป็นอันขาดว่า โอปปาติกะที่เรานับถือว่าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์นี้จะสามารถช่วยเหลือเราได้ทุกอย่างและตอบปัญหาเราได้ทุกอย่างรู้อะไรถูกต้องทุกอย่าง ทุกคนที่สนใจในเรื่องของโอปปาติกะโปรดอย่าได้ลืมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน อัตตาหิอัตโนคติตนแลเป็นคติของตน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงและสามารถช่วยเหลือเราได้จริงแต่ก็อยู่ภายในขอบเขตจำกัด เพราะฉะนั้นอย่าได้หวังอะไรลมๆแล้งๆ ข้าพเจ้าศึกษาเรื่องนี้ด้วยความระมัดระวังและยึดถือคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักอยู่ตลอดเวลา เพราะข้าพเจ้าถือว่า พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์แม้จะเก่งสักเพียงไรก็ตามแต่จะเก่งไปกว่าพระพุทธเจ้าย่อมเป็นไปไม่ได้ พระพุทธองค์แม้จะปรินิพพานไปนานแล้วก็จริงแต่พระธรรมคำสอนของพระองค์ยังอยู่และอยู่อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ ฉะนั้นในเมื่อพระธรรมยังอยู่ก็เหมือนพระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า อานนท์เมื่อเราปรินิพพานไปแล้วธรรมและวินัยที่เราบัญญัติไว้ดีแล้วนั้นจะเป็นศาสดาแทนเราสืบไป และอีกประโยคหนึ่ง ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเชื่อว่าเห็นเรา แว่วเสียงสวรรค์ที่ได้ถ่ายทอดลงในหนังสือวิญญาณฉบับนี้ได้ทำการบันทึกไว้เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยเก้าเวลา ยี่สิบนาฬิกา ภายในห้องที่ทำการบันทึกได้มีบุคคลอยู่ในที่นี้ด้วยหลายคนเช่นอาจารย์สิริพุทธสุข คุณกิติชาติพัฒนประภาพันธ์ คุณสวัสดิ์อมรสิทธิ์ดังนี้เป็นต้น สำหรับโอปปาติกะซึ่งเป็นผู้ตอบปัญหาครั้งนี้คือพ่อฤาษีสรายากัส ซึ่งเป็นโอปปาติกะองค์แรกที่ข้าพเจ้าติดต่อได้เมื่อประมาณหกปีล่วงมาแล้ว สำหรับพ่อฤาษีนี้เมื่อสมัยเป็นมนุษย์ท่านเป็นชาวอินเดียได้ไปบำเพ็ญตบะอยู่ตามแถบภูเขาหิมาลัยและท่านได้มรณภาพมาเกิดเป็นโอปปาติกะเป็นเวลาประมาณสามร้อยปีเศษล่วงมาแล้ว
ร้อนแรมมาช้านานวายวนผ่านชั้นภพภูมินานา นำพากรรมชั่วดีสร้างเงาหลอกล้อนในตัวตน มืดมนทนเหน็ดเหนื่อยยากเย็นด้วยแรงทะยานลวงตา มายาไร หลักแหล่งพักพิงแอบเร้นจนดับดินฟ้า เปลี่ยนแปลงลับลาใจว่ามีรู้สิ้น แต่แปลพันทินพังสุดช้าเร็วตามกัน แปลพันทินพังสุดช้าเร็วตามกัน